วันนี้แม่ทำน้ำพริกกะปิจ้ะ แฟนก็เลยนึกอยาก ต้มหน่อไม้ใส่ใบยานาง แกก็เลยชวนไปตลาดจ้ะ นานๆแกจะชวนไปตลาดนะจ๊ะ สองข้างทางระหว่างไปตลาดก็สวยงามจ้ะ ดูเพลินเลยจ้ะ ลมก็แรงนะจ๊ะ สีครึ้มๆจ้ะ เหมือนฝนจะตก ออกมากันก็ลุ้นอยู่ว่า ขากลับอะขอให้ฝนไม่ตกนะ ขออย่าเจอฝน เมฆครึ้มมากเลยค่ะ ดูท้องฟ้าสวย ดูทุ่งนาบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แฟนอะเป็นคนที่แบบว่า ถ้ามีน้ำพริกกะปิอะเขาจะชอบทานกับไข่ใส่ชะอมจ้ะ แล้วก็ต้องมีหน่อไม้ต้ม เขาต้องทานคู่กันค่ะ พอดีแม่ทำน้ำพริกกะปิ เขาก็เลยนึกอยากค่ะ ก็เลยชวนไปตลาดจ้ะ จากบ้านไปตลาดเราก็ขับรถมอไซค์กันออกมาจ้ะ ก็แวะดูสองข้างทางเพลินกันค่ะ ดอกสโหน่ก็เยอะมากเลยนะจ๊ะ แต่ว่ามันอยู่อีกฝั่ง ไม่ได้ถ่ายให้ดูจ้ะ ถ่ายมาฝั่งเดียวจ้ะ คุยกันอยู่ค่ะว่า เออขากลับอะเดี๋ยวแวะเก็บดอกสโหน่กันนะพี่เนาะ เอามาผัดใส่น้ำมันกินกับน้ำพริกกะปิได้อีกค่ะ ดกมากจริงๆค่ะ ดอกสโหน่อะค่ะ อย่างดกจ้ะ ใครเห็นก็ต้องสะออนจ้ะ เพราะว่าแถวที่โรงงานอะไม่มีนะจ๊ะแบบเนี้ยจ้ะ หาเก็บเองก็ไม่ได้ด้วยจ้ะ ถุงละยี่สิบบาทนี่ก็ได้น้อยเดียว ทางนี้นี่แบบว่า โอ้โห เห็นนี่แบบวิ่งใส่เลยค่ะ สะออนมากดอกสโหน่บอกแฟนเดี๋ยวหาถุงมาใส่กันเนาะ ขากลับไปซื้อของ ท้องฟ้าก็สวยนะจ๊ะ มันอาจจะดูครึ้มๆ อาจจะมีลม แต่บางอย่างเนาะ มันก็มีความสวยงามในตัวมันใช่ไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ก้อนเมฆมืดมาเลยจ้ะ ภาวนากันอย่างเดียว ฝนอย่าตกเด้อ ให้ฮอดบ้านก่อนเด้อ แต่ถ้าจะให้ดีภาวนาด้วยจ้ะ ให้ค่อยเก็บผักสโหน่ให้แล้วก่อนเด้อ ให้ได้ดอกสโหน่ก่อนเอาไปผัดแล้วเจ้าค่อยตก ภาวนาไปด้วยค่ะ เพราะสะออนดอกสโหนมาก ขี่รถไปแล้วก็ดูท้องไร่ท้องนาไปเรื่อยๆจ้ะ ธรรมชาตินี่สวยงามเนาะ แถวในเมืองก็หาไม่ได้อย่างนี้ค่ะ ในเมืองมองไปตรงไหนก็มีแต่ตึก ขนาดพระอาทิตย์ขึ้นเราก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยจ้ะ เนี่ยแหละเนาะ ความสุขเนาะ เวลาเรากลับ